เอิ้นมาติซันนี่ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟซีแพงเบิดสุขุสุคน เบิดสุบ่องสุบ่อน
สบายดียามแลง
กำลังเฮ็ดปีสังอยู่
นั่ง
ฮะ นั่งอยู่ ตอบตรงอีหลี นั่งอยู่ว่าซั่น นั่งเฮ็ดหยัง
นั่งเบิ่งหมา
นั่งเบิ่งหมาน้อยว่าซั่น อยากได้อยู่หมาพ่อได้ฮะ งามอยู่บ่
หึ มันนอน
เป็นตาแพงอยู่
ฮ้องดู
น้องซันนี่ ซันนี่ ซันนี่ ลูกมาซันนี่ หูติงแบบ เบิ่งดูหม้อเฮานี่กำลังเฮ็ดหยังอยู่นี่
สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ กำลังต้ม
ซันนี่
หมากหนาม
โพดโพพี่น้องเอ้ย ต้มเป็นหมากโลด
ต้มเป็นหมาก เขาเจ้าว่ามันจั่งบ่จาง เขาก็เลยลองเบิ่ง
จะคือบ่เอาน้ำมาต้มใส่กันนำ
เอา แต่ให้มันสุก ตัวนี้สุกก่อน เดี๋ยวเอาลง
ผักหนามน่ะเนาะ ต้มหมากหนามสู่ลูกสาวกิน บ่ได้พริกบ่นี่
พริกเลยเด้ ต้มอันนี้นะ น้ำนัวมันบ่ออกเลย มันจะอยู่ข้างใน
สิใช้จักชั่วโมงต้มน่ะ
ใกล้สิพอแล้ว อย่าแล้ว
ใกล้สิยาต้มแล้วว่าซั่น
สุกแล้ว
เจ้าอย่าลืมไปต่อยมะขามเด้อ
หาในตู้หั่นเด้
มีบ่
เนี่ย
นี่เด้ผักหนามมันน่ะ
ผักหนาม
ไปเก็บกับสาวไลแต่มื้อนะเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้กินอยู่ ถ้ากิน ถ้าลวกกินกับลูกสาว
เก็บมา
ไม่ได้ลูกแล้ว
ป่นปลาได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อาหารเกิดเด้มื้อนี้นะ
ป่นปลาก็อาหารเกิด
ป่นปลากินกับนึ่งหมากหนาม ต้มหมากหนาม บ่แม่นนึ่งดอก ต้มหมากน้ำเต้า
ลวก
แล้วก็ลวกผักหนาม
เอามันนั่นมาด้วยเลย
ไปเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่ เฮาสิเข้าคอนก่อน สิเข้าคอกเข้าคอนนะ เล่นน้ำอยู่ที่สองโตนะก็ได้ เข้าไปนอนแล้วหมอนี่นะ
เอา
ต้มสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สิเอาหยัง
เอาบ่วงเลย
นี่ๆ เอาบ่วงตัวนี้ไปไหน
มันก็มีชิ้น
จิบมาให้นี่มันแห้งตากะเมินกะสิบ่ขึ้นเลยนะ
ไผ
ค่อยนี่
เอ้ย คือ
อ้าว นางเจ้าเข็ดปลาออกพี่น้องเอ้ย ปลาค่อตัวบักใหญ่หนึ่ง ปลาช่อน ช่อนนาอีก
อันตอนนั้นต้มลืมเอาออก ลืมเอาเกล็ดเสาะเกล็ดมัน มาเสาะนำหลัง
คันเซาะแล้วก็แล้วนะป่นมันทั้งเกล็ดลงไปได้มันยังได้หลาย
โอ้ย
<coughs> เทน้ำต้มลงไปพี่น้องเอ้ย นี่คือแจ่วปลาค่อ ป่นปลาค่อ ของกินบ้านนอกบ้านนาเฮา
ได้เวลาปรุงแล้วเนาะป้าลุง
ปรุงยัง
ไปบ่ปิกเกลือคือแหนม
กินเผ็ดหลายจะบ่สิกินนำข้อยได้สิบ่
แป้งนัว เกลือ
ใส่เกลือพริกแป้งนัวแค่นี้นะพี่น้องเอ้ย ป่นปลาบ้านเฮามันก็มีส่ำนี้
แก้มมันน่ะ
เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย หมากน้ำก็สิกินเป็นหมากเลยบ่บัดนี้ฮะ
เอาบ่วงจิ้มมาโลด
คือสิโพดโพแท้ แม่หมากอันนี้ อันนี้ก็หมากกะโดน ยอดกระโดน ผักหนามลวกพี่น้องเอ้ย หมากน้ำมา มาพี่น้อง ป่นปลา
กินแบบใหม่
กินข้าวแลงนำกันเนาะ
กินแบบใหม่หมักน้ำ
แซ่บๆ เขาเจ้าว่าหวานได้แบบนี้นะ
เอาบ่วงตักโลด
หวานน้ำมันบ่ออก ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง เฮาก็เพิ่งลอง เขาเจ้าบอกมา
สูตรใหม่พี่น้องเอ้ยกินมา
ลงมือ บ่วงให้บ่วงอันเดียวกันอีกโอ้
มามาพี่น้อง
ถ่ายกันเดี๋ยวปลาลุง
อย่าแก่เฮ้ย
ภาพมันคือเบอร์มาแล้ว
ในมันอย่าแก่
มันถือว่ามาหลายมื้อไปแล้ว ฮะ
ไปยังเขาฮอดนะบอก
เดี๋ยว ช่วงนี้มื้ออึดผักกิน
จะบอกกิน
กินแล้ว
นะพอสิจิ้มฮะ เจาะกินรสที่ราคาพี่น้องไปหมักหน้า กินแบบใหม่ มิติใหม่ ของการกินหมักหน้า
หวานบ่ น้ำนัวมันอยู่ที่ไหน
ในมันแก่เนาะ
อยู่ในสวนไหนที่แก่คนนี้ไหมครับ
ได้เป็นนั่นแหละบ่ จะบอกให้มากินอยู่ว่ามันสุกมันแก่ตายเลย ไม่เคยกินอีก ไม่เคยอยาก แต่ มาเอาพึ่งปลูกตั้งแต่งามเลย ดินทราย มันได้ดินแล้ว
เฮ้ย
บ่อยาก
บ่อยากที่บ้านง่ายๆ กินข้าวโต่งไฟมันบ่ได้ดีเด้อพี่น้องเอ้ย ยามนี้แมงไม้หลาย
แมงขนุนออกมาจาก
มีลูกสาวมานอนนำอีก 2 อาทิตย์แล้วนางบ่ได้มา
แมงไม้
อยากกินเรื่องในมัน
เออ มันแก่ ในหมากน้ำก็สิคือในมะเขือ คือในมะเขือ
เฮ็ดอะไรมันจังสิหวานเนาะ
นะ
นึกบ่
เออ โอ้โห น่ะ
หมากกะโดนพี่น้องเอ้ย ลาบปลาได้เนาะ คือเข้ากันครับ กินลาบปลา เข้ากันอำลำบ่ได้นี่ครับ ลาบปลา
ลาบ ลาบ ลาบ
แต่ใบมัน
จากเพื่อนเอาขนมกินมา
เออ ไหน
ไม่ใช่
เขามีใช่ปะ
บ่มี
ก็มันบ่มีหมากกะโดน
ก็ขอว่าจะคือเอาไปกิน
เอานะ
ก็จะงามมัน งามมันนะ
มันหายากเอา
ไม่บอก มีแต่ผักเต้า ผักเต้ากับอันโหระพา โหระพาอีเลิศ ผักโหระพา ผักอีเลิศ เต้า ผักเป็นผักกุเชียง
แล้วว่าสิกิน กินมึงลูก
อันนี้นะมันใหญ่มันแซ่บ แต่ลำอื่นก็นั่งเล่นเนี่ยว่ามึง
แต่ว่ามักกินแบบนี้แหละ
เท่าไหร่
มันใหญ่ มันบ่พลาดดีนะ หมอนี่บ่มักละป่นปลาบ่จ๊อก มันจับป่นปลากะซิวเอาซื่อๆ บ่คือเลย แม่นบ่ ก็เวลาทอดคือมักกินวะ
เนาะ
นี่นะ
มักหมากน้ำหลายกว่า
เพราะมันหลายแล้วบ่อยาก บ่จักผักหมากน้ำนี่
เฮากินบ่ได้ผักหนาม
บ่ได้อันเนี้ย เก็บเมือไว้ก่อน
ก็เลยสั่งอีกเนาะ
แต่มันแซ่บ
มื้อวันศีลดับแล้ว โอ้ย ลุกไปใส่บาตรบ่ไหวพี่น้อง
สิลง
สาธุ บุญใหญ่บาปให้เว้นเนาะ อ้าว ไผคือว่าเห็นนอนอยู่ในนี่ หม่องใดนี่
ออกไปนอกมา
เอาไอติมมาว่ากับมันเกิด แม่นบ่
ใช่บ่
สบาย จักสิกินตัวใดผัก แต่มันทันหลายโพด จักคนแนว
นี่ผักธรรมชาติพี่น้องเอ้ย อิ่มแล้วลูกสาวไปแล้ว
กินก็หึง
กินข้าวไปซ้ำอยู่บ่ไข่ไก่เนี่ย เบิดอยู่บ่ซ้ำไข่ไก่ หมอกหมอก เว้ากันอยู่เฮือนเขาก็ไปเห่าเนาะมื้อนี้ก็นี่ มันก็โพดแหละ
เอิ้นมาดูได้ไหม
มา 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 มา
คือสิบ่ถือกันคักแท้
เห็นกายทางกันเห่าแล่นกัน
ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
ขาหนังพอแล้วนะ
ซันนี่ ซันนี่ น้องซันนี่
ไปนั่งได้เลยสักเนาะ ลาพาจากพี่น้องเอ้ยเนาะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ อย่าลืมกดหมากกะดิ่งเด้อป้าลุง ดันขึ้น ดันขึ้นแน่เนาะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ไปแล้ว สบายดี
สวัสดีครับ